สวัสดีครับผมดรนพดลกลิ่นทองจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการตรวจเช็คบำรุงรักษารถยนต์รีโวนะครับ อันดับแรกนะครับ จุดสำคัญมากที่ช่างควรจะต้องรู้คือตำแหน่งของกล่องฟิวส์นะครับ ฟิวส์ของรีโวนะครับ ตัวแรกที่แนะนำคือฟิวส์ อี ซี อี ซี ยู ฟิวส์เห็นไหมครับ สิบ แอมป์นะตำแหน่ง B นะครับ อี ซี ยู ฟิวส์นะครับแล้วก็รีเลย์ อี ดี ยู เห็นไหมครับ Electronic Drive Unit ตัวนี้ครับ ช่างทุกท่านนะครับจะต้องรู้ว่าตำแหน่งรีเลย์อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ อันดับต่อไปนะครับผมจะทำการตรวจสอบรีเลย์ฟิวส์นะครับอันดับแรกนะครับต้องวัดที่ไฟแบตเตอรี่ก่อน นะตำแหน่งไฟที่เข้าฟิวส์นะครับก็ต้องเท่ากัน ถ้าวัดแล้วต่ำกว่าแตกต่างกันเกินสองโวลต์แสดงว่าฟิวส์มีการร้าวหรือมีโอกาสเป็นศูนย์ได้ก็ศูนย์เมื่อไหร่ก็คือขาด อุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากเวลาที่มีการเตือนเมื่อน้ำอยู่ในระบบเชื้อเพลิงหรือเตือนเมื่อต้องการจะเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์คืออุปกรณ์กรองน้ำมันเชื้อเพลิงของรีโวจะเห็นว่าอุปกรณ์ตัวนี้มีปั๊มแยกมีปั๊มมือนั่นก็หมายความว่ามันจะไม่มีปั๊มไฟฟ้าในถัง ส่วนกรองน้ำมันเมื่อถึงเวลาการเปลี่ยน สามารถเปลี่ยนไส้กรองได้แต่มีช่างคาสซอนหลายท่านเจอปัญหาว่าเปลี่ยนเฉพาะไส้กรองและไม่หายจะต้องซื้อกรองเปลี่ยนยกลูกนะครับ เซ็นเซอร์วัดแรงดันเทอร์โบ เซ็นเซอร์ตัวนี้มีสายไฟสามเส้น หนึ่งสีแดงนะครับสีน้ำเงินและก็สีน้ำตาล ไฟเข้านะครับเป็นสายสีแดงห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ไฟส่งสัญญาณเป็นสีน้ำเงินเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ตอน ไอ จี on นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะทำการตรวจสอบลิ้นระบาย น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับซึ่งติดตั้งอยู่ที่ราง common rail นะครับ อันนี้จะใช้สายไฟสองเส้นนะครับอันดับแรกผมวัดที่สายสีดำครับแรงเคลื่อนไฟฟ้าได้เท่ากับ สองจุดห้าเจ็ด สายสีเหลืองอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็ต้องเท่ากัน ถ้ากรณีที่วัดแล้วค่าไม่เท่ากันหรือค่าเพี้ยนเนี่ยขดลวดอาจจะเสียได้ ตัวต่อไปนะครับก็คือหัวฉีดนะครับ หัวฉีดของ common rail นะครับตอน ไอ จี on นะครับวัดแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับ สองจุดห้าเจ็ด เท่ากันนะครับ ก็เป็นข้อสังเกตได้อย่างหนึ่งครับว่าเวลาเวลาวัดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ย ก็สังเกตได้ว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้ามันเท่ากันไหม ถ้าสูบใดสูบหนึ่งไม่เท่ากันแสดงว่าขดลวดหัวฉีดขาดครับ หรือปลั๊กอาจจะหลวมเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับจะมีสายไฟสามสีนะครับสีดำสีขาวและสีแดงสีดำนะครับจะเป็นไฟเลี้ยงห้าโวลต์นะครับไฟเลี้ยงห้าโวลต์นะครับ ค่อยๆขยับนะครับ หมุนรอบตัวนะครับและค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ นะใช้มิเตอร์วัดที่นี่เลยครับสายสีแดงเนื่องจากเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ นะจะเป็นสี่โวลต์ถ้ามีโลหะไปปิดมันไปแปะอยู่ใกล้ๆนะครับ จะกลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ด เห็นไหมครับ เอาออกจะกลายเป็น สี่ โวลต์ อันนี้ดีครับ ปกติ ตัวต่อไปนะครับ ตัววัดปริมาณอากาศเข้าเครื่องยนต์นะครับ หรือ Air Flow Sensor เซนเซอร์ตัวนี้จะมีเซนเซอร์อยู่ สอง ตัวอยู่ด้วยกันคือวัดปริวัดอุณหภูมิอากาศที่เข้าเครื่องยนต์กับวัดปริมาณอากาศนะครับ สายไฟมี สี่ เส้นนะครับ สีเหลืองอ่อนนะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าอยู่ที่ สองจุดหกหก โวลต์นะครับ สายสีเหลืองอันดับสองนะครับ สายที่ สอง ผมไม่วัดเป็นสายดินนะครับ สายที่ สาม ครับ เป็นสายสีน้ำเงิน เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงของ Air Flow Sensor นะครับ นะครับ หรือตัววัดปริมาณอากาศนะครับ ห้าจุดศูนย์สอง นะครับ อันดับต่อไปครับ ตัวส่งสัญญาณนะครับ สายสีดำครับ หนึ่งจุดหกสี่ โวลต์นะครับ ครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะทำการตรวจเช็ครถยนต์โดยใช้เครื่องมือ scan tool นะครับ เราทำการเสียบปลั๊ก ใต้ใต้แผงหน้าปัดนะครับ ใต้ตัวนี้ เสร็จแล้วตำแหน่งของการเข้าโปรแกรมนะครับ เห็นไหม เอ็กซ์ สี่ สาม หนึ่ง Pro นะครับผมเลือกทวีปนะครับ อาเซียน เราเลือกอาเซียนครับ อาเซียนก็จะขึ้นมาหมดเลยนะครับ เลือก Toyota ครับ อันนี้เป็น Toyota REVO เรา double click เข้าไปครับ เครื่องมือทำการติดต่อกับบลูทูธนะครับ ซึ่งเราเสียบไปแล้ว เลือก สิบหก pin ครับ เห็นไหมยุโรปหรือประเทศอื่นๆนะครับ เราเลือกตัวนี้ครับ เครื่องมือจะทำการดาวน์โหลดเข้ามาครับ เลือก automatic ครับ ให้ทำการหาตัวนี้เป็นประแจแบบเป็นเป็นกุญแจแบบอะไร smart key นะครับ สังเกตที่ดวงต่อกุญแจนะครับ เป็น smart key ถ้า ดับเบิลยู โอ คือ without คือไม่มี smart key นะครับ เราเลือก with ครับ smart key ก็จะขึ้นเครื่องยนต์มาเป็น Hilux เป็นหมายเลขตัวถังนะครับ อ่านกล่องคอมพิวเตอร์ไว้เลยนะครับ แล้วก็ตัวรุ่นเครื่องยนต์ครับนะ สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ โอเคเข้าไปครับ เลือก System Selection ครับ เลือกระบบครับ เครื่องยนต์และเกียร์ ตัวถัง และก็โครงรถ เราเลือกเครื่องยนต์และเกียร์ เลือก Engine กับ อี ซี ที นะครับ เลือกเครื่องยนต์และเกียร์ครับ มันก็จะบอกให้ read fault code อ่า สั่ง read ไม่มีอะไรเสียครับ ถ้ามีรหัสข้อมูลขึ้น มันก็จะเสียนะครับ ครับ วิดีโอชุดการตรวจเช็คและซ่อมรถยนต์รีโวนะครับ ผมหวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์กับช่างซ่อมของคาร์ซอนทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ